สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณนกจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการใช้พจนานุกรมค่ะ สำหรับพจนานุกรมนะคะที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะไปดูกัน เล่มสีน้ำเงินแดงนะคะเป็นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะเล่มนี้ดูขนาด แต่ว่าปัจจุบันของเรานะคะเราได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการปรับพจนานุกรม เล่มที่เราใช้ปัจจุบันยึดถือว่าถูกต้องที่สุดก็คือพจนานุกรมเล่มสีทองนี่ค่ะ เป็นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะเล่มนี้ยึดถือว่าถูกต้องที่สุดค่ะ พจนานุกรมหมายถึงหนังสือสำหรับค้นคว้าหาความหมายของคำช่วยให้อ่านเขียนและใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องทั้งคำที่เป็นคำไทยแท้คำที่ยืมมาจากต่างประเทศคำที่เกิดขึ้นใหม่ค่ะ วิธีเรียงลำดับคำในพจนานุกรมนะคะมีวิธีดังนี้หนึ่ง เรียงลำดับตามรูปพยัญชนะดังนี้ค่ะก็คือเรียงตามกอไก่ไปจนถึงรอเรือค่ะพอถึงรอเรือก็จะเป็นตัวรึรือต่อไปก็จะเป็นตัวลอลิงแล้วก็ตามด้วยตัวลึกับตัวลือแล้วก็ตามด้วยวอแหวนไปจนถึงฮอนกฮูกค่ะ ลักษณะที่สองก็คือคำในพจนานุกรมไม่เรียงตามเสียง แต่เรียงตามรูปพยัญชนะเช่น หญิงกับหนัง หมวดก็ต้องไปค้นในหมวดอักษรหอหีบหรือคำว่าทราบก็ไปค้นหาในหมวดทอทหาร จะไม่ไปค้นหาตามเสียงของคำจะไปค้นหาตามหมวดของของอักษรที่เป็นตัวหน้านะคะ คำในหมวดเดียวกันจะเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะตัวถัดไป อย่างเช่นคำว่ากงกับคำว่ากด คำว่ากงพยัญชนะตัวหน้าคือกอไก่ คำว่ากดพยัญชนะตัวหน้าคือกอไก่ คำว่ากงพยัญชนะตัวต่อไปคืององู คำว่ากดพยัญชนะตัวต่อไปคือดอชฎา เพราะฉะนั้น งองูกับดอชฎางองูจะมาก่อนดอชฎาคำว่ากงจะมาก่อนคำว่ากดค่ะ ข้อที่สี่คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระจะมาหลังคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยพยัญชนะค่ะอย่างเช่นคำว่ากร่อยมาก่อนคำว่ากระคมมาก่อนคะ มาดูนะคะว่ามาก่อนหลังกันอย่างไรคำว่ากร่อย ตัวที่หนึ่งกอไก่ คำว่ากระตัวที่หนึ่งกอไก่ คำว่ากร่อยตัวที่สองรอเรือ คำว่ากระตัวที่สองรอเรือ ต่อไปคำว่ากร่อยตัวที่สามคือออ่าง คำว่ากระตัวที่สามคือสระอะ เพราะฉะนั้นคำที่พยัญชนะตามด้วยพยัญชนะจะมาก่อนพยัญชนะตามด้วยสระค่ะ ต่อไปคำว่าคมกับคำว่าคะ คำว่าคมตัวที่หนึ่งคือคอควาย คำว่าคะตัวที่หนึ่งคือคอควาย คำว่าคมตัวที่สองคือมอม้า คำว่าคะตัวที่สองคือสระอะ เพราะฉะนั้นมอม้ากับสระอะ มอม้าจะมาก่อน สระอะ เพราะคำที่พยัญชนะตามด้วยพยัญชนะจะมาก่อนพยัญชนะตามด้วยสระนั่นเองค่ะ ห้า การเรียงคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระจะเรียงรูปสระดังนี้ค่ะ หนึ่ง สระอะ สอง ไม้หันอากาศ สาม สระอว สี่ สระอา ห้า สระอำ หก สระอิ เจ็ด สระอี แปด สระอึ เก้า สระอือ สิบ สระอุ สิบเอ็ด สระอู สิบสอง สระเอ สิบสาม สระเอ สิบสี่ สระเอา สิบห้า สระอ สิบหก สระเออ สิบเจ็ด สระเอีย สิบแปด สระเอีย สิบเก้า สระเอือ ยี่สิบ สระเอือ ยี่สิบเอ็ด สระแอ ยี่สิบสอง สระแอะ ยี่สิบสาม สระโอ ยี่สิบสี่ สระโอ ยี่สิบห้า ไม้ม้วน ยี่สิบหก ไม้มลายนะคะ หก คำที่ไม่มีวรรณยุกต์จะมาก่อนคำที่มีวรรณยุกต์ คำที่มีวรรณยุกต์จะเรียงจากเอก โท ตรี จัตวา ตัวอย่างเช่น คำว่ายา มาก่อนคำว่ายา คำว่ากวาง มาก่อนคำว่ากว้าง คำว่ากล่อง มาก่อนคำว่ากล้อง และคำว่าเสียง มาก่อนคำว่าเสี่ยงค่ะ ประโยชน์ของพจนานุกรม มีอะไรบ้าง ก็คือ อ่านคำได้ถูกต้อง เขียนคำได้ถูกต้อง รู้ความหมายของคำ รู้ที่มาของคำ รู้ชนิดของคำ รู้ลักษณะการใช้คำค่ะ เรามาเรียงคำตามพจนานุกรมกันค่ะ มีคำว่าประโยชน์ โจทย์เลข เสกเป่า นักเรียนคิดว่าคำไหนมาก่อนคะ คำที่หนึ่งคือคำว่า คำว่าอะไรเอ่ย เอาเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า โจทย์เลข ประโยชน์ และคำว่าเสกเป่าค่ะ เราไปดูข้อต่อไปเลย เรียงลำดับคำตามพจนานุกรม คำว่า สามัคคี ตีฝีปาก ฝากประจำ เอ๊ะ คำไหนมาเป็นคำแรกคะ สังเกตพยัญชนะตัวแรก สามัคคีคือตัวสอเสือ ตีฝีปากคือตัวตอเต่า ฝากประจำคือตัวฝอฝา เพราะฉะนั้นสังเกตสามตัวนี้ก่อน ว่าอันไหนมาก่อน ไปดูเฉลยกันค่ะ อ้าว คำที่มาก่อนคือคำว่าตีฝีปาก ฝากประจำ และคำว่าสามัคคีค่ะ ตอเต่า มาก่อนฝอฝา และฝอฝา มาก่อนสอเสือค่ะ อีกข้อนะคะ คำว่ากลับ กลาย กีบ สามคำนี้คำไหนมาก่อนนะ พยัญชนะตัวแรกกอไก่เหมือนกัน เราไปสังเกตตัวที่สอง คำว่ากลับคือรอเรือ คำว่ากลายคือลอลิง คำว่ากีบคือสระอีเอ คำไหนมาก่อนนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดได้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ อ้าว คำที่มาก่อนคือคำว่ากลับ คำว่ากลาย และก็คำว่ากีบนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เรียงลำดับคำตามพจนานุกรม คำว่าขวด ขัง ขลาด แขน คำไหนจะมาก่อนและคำไหนจะเป็นคำสุดท้าย คำที่มาก่อนคือคำว่า อ้าว คำว่าขลาด คำว่าขวด คำว่าขัง และสุดท้ายคือคำว่าแขนนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเรียงคำตามพจนานุกรม นักเรียนไปฝึกฝนทำความเข้าใจ แล้วนักเรียนจะสามารถเรียงคำตามพจนานุกรมได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ